สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้พามาที่ร้านครัวชายคลอง แห่งนี้ครับ กลับมาอีกครั้งกับร้านอาหารไทยอีสานซีฟู้ดในบรรยากาศสบายๆติดริมคลองบางม่วง ที่เปิดบริการมา 20 กว่าปี นั่นเป็นเพราะสูตรเฉพาะที่คิดค้นประยุกต์ขึ้นเอง จนถูกปากถูกคอนักชิมทุกคน บวกกับการคัดสรรวัตถุดิบชั้นดี จากทั่วเมืองไทย ทั้งพืชผัก เนื้อคุณภาพ และซีฟู้ดสดๆ จากทะเลทางใต้ของไทยครับทำให้เมนูขึ้นชื่อ อย่างเห็ดหอมคั่วเกลือ และกุ้งแชบ๊วยราดซอสมะขาม ยังคงขายดีไม่มีตกครับ ส่วนในวันนี้ ครัวชายคลองก็มีเมนูใหม่ที่ภูมิใจนำเสนอหลายเมนูเลยครับ แต่จะมีเมนูใดบ้าง และอร่อยเลิศขนาดไหน แฟนๆรายการตามกูรูอาหารคุณหรีดและพี่พันธ์ไปคลองบางม่วงกันเลยครับ
วันนี้หรีดอยู่ที่ร้านชื่อว่า ครัวชายคลอง คุณพันธิพาผูกรัก คุณตุ่นขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณตุ่นคะคราวที่แล้วเราได้มีการการันตีความอร่อยเลิศที่ร้านครัวชายคลองอะไรจ๊ะ
คราวก่อนนี้เราจะมีกุ้งผัดพริกเกลือกับเห็ดหอมสดคั่วเกลือค่ะ
ค่ะ วันนี้เมนูอะไรคะของครัวชายคลองที่ภูมิใจนำเสนอจ๊ะ
ใบเหลียงผัดไข่ค่ะ เราจะนำมาจากภาคใต้ ซึ่งจะมีความกรอบอร่อย แล้วมาผัดกับกระทะให้มันมีกลิ่นกระทะขึ้นมา เพิ่มความกรอบความหอมของใบเหลียงเข้าไปค่ะ อย่างที่สองนี้ก็จะเป็นปลาทับทิมทอดขมิ้นนะคะ เราจะเป็นปลาทับทิมปลาเขื่อนนำมาคลุกเคล้าส่วนผสมที่เป็นพริกกระเทียม ซึ่งจะมาโรยที่ตัวปลาจะได้เพิ่มความหอมและอร่อย
ทำไมต้องเป็นปลาเขื่อนจ๊ะ
ปลาเขื่อนจะมีความสดและรสชาติจะหวานค่ะ
เมนูต่อไปอะไรจ๊ะ
แกงส้มไข่ปลาริวกิวค่ะ
ค่ะ
จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือน้ำแกงส้มของเราเนี่ยจะมีเครื่องของแกงเหลืองใต้ ซึ่งจะผสมอยู่
ค่ะ
มันจะเพิ่มความหอมและรสชาติของน้ำแกงส้มขึ้นมาแล้วส่วนไข่ปลาที่เรานำมาเนี่ยจะเป็นไซส์พิเศษไซส์ใหญ่เท่านั้นค่ะที่เราจะมาใช้
อ๋อ เรายังมีอีกหนึ่งกุ้งอะไรจ๊ะ
กุ้งแม่น้ำผัดพริกเกลือค่ะ มาจากทะเลสาบสงขลา
โอ
จะเป็นกุ้งที่สดและสะอาด
้ เพราะอะไรต้องทะเลสาบสงขลา
ทะเลสาบสงขลาจะมีความใสของทะเลสะอาดบริสุทธิ์กว่าทะเลสาบที่อื่น จะไม่เหมือนกุ้งเลี้ยงด้วย
นะคะ ไม่เหมือนกุ้งเลี้ยงด้วยอันนี้ต้องมาชิมมีอะไรพิเศษพิเศษให้กับแฟนคลับอร่อยเลิศกับคุณหรีดไหมจ๊ะคุณตุ่น
ค่ะ ค่ะ สำหรับแฟนๆรายการอร่อยเลิศจากวันนี้ถึง 31 กรกฎาคมเนี่ยเราลดอาหารพิเศษสุดๆราคา 15% เลยนะคะ
หรีดการันตีความอร่อยเริ่มกันตั้งแต่เมนูใบเหลียงผัดไข่กุ้งแม่น้ำผัดพริกเกลือให้เป็นอร่อย
เลิศค่ะ
เลิศจ้า
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ครัวชายคลองตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกมุ่งหน้าบางแค ร้านอยู่เชิงสะพานข้ามคลองบางม่วง เยื้องกับห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัสบางใหญ่ ครับอาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพี่พันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศเมนูเช้าวันนี้ค่ะปลาทับทิมทอดขมิ้น กับร้านครัวชายคลอง เลือกปลาก่อน แล้วเราก็แล่เนื้อปลาออกมาเป็นชิ้นๆ คลุกแป้ง แล้วไปทอดให้ปลาทับทิมกรอบนอกนุ่มใน กระเทียมกลีบเล็กขมิ้นสับไปคลุกแป้งก็ไปทอดอีกเช่นกัน หลังจากนั้นจัดจานค่ะ ปลาทับทิมที่ทอดไปเรียบร้อยแล้ว โรยด้วยขมิ้นเนย กระเทียมที่ทอดไว้เช่นกัน แต่งหน้าด้วยพริกไทยอ่อน ใบมะกรูดทอด พริกแห้งก็ทอด ปลาทับทิมทอดขมิ้นวันนี้อร่อยเลิศแน่นอนค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ